มานั่งฟังแบบใกล้ชิดอย่างนี้ค่ะ ดีใจมากเดี๋ยวถามเดี๋ยวถาม
อืม
ชื่อสกุลหน่อยค่ะ
ครับชื่อหมอหนึ่งครับเอ่อก็ตามโหวตตามเชียร์น้องเนสมาตลอดเลย
อุ้ยเป็นหมอ อื
แล้วก็
ม
ชอบไปด้วย อยากบอกว่าอยากบอกว่า
อยากเป็นไบค์
อยากบอกว่าไบร์ทอ่ะหล่อกว่าตอนอยู่ในบ้านเยอะเลย
โอ้
แน่นอน เนสสวยขึ้นเป็นกองเลย
กองไว้ไหน
คืออยากบอกว่าคู่คู่นี้เขาแบบ เป็นอะไรที่แบบทำให้ผมตามรักตามเชียร์มาตลอด แล้วก็จะอยู่เชียร์ แค่ซีซั่นนี้เลย ครับผม
จงตั้งใจฟังให้ดี
เอาไป
ต้องเอาเป็นแบบอย่างโอเค
สัมภาษณ์อีกท่านหนึ่งเลยค่ะ
ครับผมพี่เก๋ พูดความรู้สึกถึงขาที่เจ็บนะครับ
อ่าชื่อ
ไม่ใช่ เป็นไงบ้างครับนั่งจอยกัน
มีความสุขมากที่อยู่ใกล้ๆไบร์ทกับเนสค่ะ ก็รักน้องมากไม่เคยรักเท่านี้มาก่อนคือดูมาหลายซีซั่นแต่ว่าสุดยอดเลยค่ะสองคนนี้ รักได้ทุกอย่าง
นี่ก็เป็นแบบอย่างอีกหนึ่งคนนะครับ พูดแล้วห้ามคืนคำนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ที่มาขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวไม่สุภาพแม่มาวันนี้ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญลงไปนั่งตามอัธยาศัยนะคะ ขอบคุณนะคะ อุ้ยอย่าพึ่งค่ะ
ของรางวัล
เรามีของนะ บอกแล้วบอกแล้ว แล้วทำเป็นบอกว่าเชิญไปนั่งตามอัธยาศัยให้เขาตะหงิดตะหงิดนั่นแหละ
อ่า
เรามีของมาให้เอาไปลุกขึ้นมาสิครับ
อ๋อ นึกว่ามอบของรางวัลแล้วจะจบแค่นี้ ทุกคนต้องมาทนฟังผมเล่นสักเพลง
ใช่เพราะนี้ก็เลยเอากิเอาคุณเล่นไปเก็บ เพื่อที่ให้ทนฟังแค่ไบร์ทคนเดียว
มา
มา